ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ดอย 30 นะครับ ดอย 30 มันจะมีอยู่ 30 ตอนนี้เรากำลังลงไปข้างล่าง
ตาก็เย้าไก่เย้าค่ะ
ลงไปข้างล่างนะจะมาถวายมานมัสการองค์เจดีย์ ตอนนี้เรากำลังลงนะครับ เนี่ยครับท่านจิกงของเรานะครับ อยู่ข้างหลังนะครับก็
ขอให้มีความสุขเยอะๆเนี่ยตั้งเลย กู้สู่ตั้งดีตีในมีใหญ่มีน้ำเฮาคาสาตากา
ดู ดอย 30 นะครับ เป็นแบบนี้ครับ เป็นลูกๆแบบนี้เลยครับ
กำดีจกดีล้วงดีจัตตาดีวันเดินปีเกิดดีนะคืออะไรเป็นปารมี30ตัดออกแป้มัน
อันนี้คือดอย 30 นะครับ ตอนนี้เรากำลังจะเดินขึ้นไป บนกระเช้านะครับ เดินขึ้นไปบนกระเช้าแล้วก็
จำหนาเมื่อพูดถึงจำหนา
จะขึ้นไปข้างบน
เมื่อกูไปชิมเหรอ
จะขึ้นไปบนกระเช้า
ได้อยู่นะ ขึ้นลอยๆ อ๋อ
ขึ้นไปข้างบนโน้นนะครับรอดู
กับไว้พระราตราสังขาแล้วก็ตีกับไว้ปอแม่เสียสมาแล้วก็เจ้าอัน ลอยวงเขาก็ดีจอย เจ้าลอย30ก็ดี เจ้ายังแทงอ่ะ มีเจ้ายังแทงเจ้าลอยหมอกเขาก็ดี เขาก็ เจ้ายังแทง เจ้าลอยย้อยเขาก็ดีค่ะเนาะว่าภายในกบได้หัน ก็ได้ยินอยู่เมื่อเดียวนายในก็ขอคือมีสู้มีหลับอยู่ดีกินหวาน ก้าวไขมันกัดตันยันคืนคืออะไร กำดีจกดีล้วงดีจัตตาดีวันเดินปีเกิดดีนะคืออะไรเป็นปารมี30ตัดอ่องแป้มันอ่องแป้ขซึกศัตรูแล้วก็คืออะไรป้นจากตุกถึงสุขกันคืออะไรรวยรวยมีเงินมีคำ กินก็อ่ำเซ็งจกก็อ่ำย้อมจ่ายก็อ่ำเซ็ง
ก็ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ดอย 30 นะครับ ดอย 30 มันจะมีอยู่ 30 ลูกนะครับ นี่คือ 1 ใน 30 ลูกนะครับ ความสูงนี้คือสูงมาก ถ้าเราใช้เวลาเดินขึ้นนะขึ้นไปบนภูเขาตรงนั้นจะใช้เวลาประมาณสักชั่วโมงครึ่งโดยประมาณนะครับ แล้วแต่ความเร็วของคนที่เดินเนาะ แต่ว่าอย่างน้อยที่สุดก็คือ 1 ชั่วโมงนะครับ ปกติก็ประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับแต่ว่าตอนนี้เราก็ใช้กระเช้าไฟฟ้าเนื่องจากเป็นกระเช้าที่เอาไว้ขนของเป็นปูนเป็นน้ำเป็นอะไรอย่างเงี้ยขึ้นไปข้างบนนะครับเป็นกระเช้าสำหรับ ขนอุปกรณ์ก่อสร้างนะครับ แต่ว่าเราก็ได้อนุเคราะห์เมตตาจากเจ้าหน้าที่เนาะจากเจ้าหน้าที่ทั้งหลายได้ช่วยอนุเคราะห์ให้เราพาให้เราขึ้นไปข้างบนจะไปที่ดอย 30 ดอย 30 ข้างบนจะมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีเจดีย์มีอะไรมีเยอะแยะหลายๆอย่างเนาะก็เราก็จะเอาของอะไรไปบูชาถวายนะครับ ไปถวายด้วยบูชาด้วยไปสักการะบูชา ตรงนี้ เป็นพ่อครูบาบุญชุ่มญาณสังวโรนะครับที่ขุนน้ำนางนอนใช่ไหมถ้ำขุนน้ำนางนอนนะครับ ท่านมา สร้างตรงนี้นะครับพร้อมกับศรัทธาญาติโยมนะครับ จากหลายๆผู้หลายๆท่านนะครับครับแล้วก็ตอนนี้เราก็มีท่านอาจารย์จิกงเนาะอาจารย์จิกงหรือว่าครูบาน้อยของเรานะอาจารย์จิกงแล้วก็มีโยมมีหลายๆท่านมีโยมเพชรด้วยอะไรด้วย มีรวมตอนนี้เรามาด้วยกันอยู่5ท่านนะครับตอนนี้ก็มีข้างนอกอีกนะครับหลายท่านนะแต่ว่าเนื่องจากเขาเหล่านั้นเคยขึ้นมาแล้วนะก็บอกว่าก็เคยขึ้นมาแล้วเพราะฉะนั้นก็ขอเฝ้าที่รถละกันนะครับก็หลายท่านแล้วก็เตรียมตัวทำงานอยู่ที่ตรงข้างล่างนะครับ ตอนนี้ก็ด้วย พวกเราไม่เคยมาเนาะก็อาจารย์จิกงก็ พร้อมกับพวกเราเนาะขึ้นมาแล้วก็จะไปนมัสการ เยอะมากเลยนะครับ โหเจดีนี่คือดอย30นะครับ ดอย30มันจะมีเพลงอยู่นะครับ เพลงของไทยใหญ่เนาะ โอ้โห อันนี้เป็นหินอ่อนนะทั้งองค์นะครับลองคิดถึงดูถึงตอนเอาขึ้นมาครับมันจะสุดยอดขนาดไหนครับ หินอ่อนหมดเลยครับ เป็นหินอ่อนทั้งองค์เลยนะ เป็นหินอ่อนทั้งองค์เลยครับเป็นพระพุทธรูปหินอ่อนนะครับ โอ้ สุดยอดเลยอ่ะ เอาขึ้นมาได้อ่ะ นี่ หินอ่อนนะครับเย็นเจี๊ยบเลย นี่ก็ช่างทำงานอยู่นะครับ เป็นที่พระครูบาบุญชุ่มญาณสังวโรตรงนี้จะเป็นกุฏิ ที่ท่านจำวัดนะครับมาพักตรงนี้นะครับถ้ามานะครับแล้วค่อยไปดูกันเนาะ แต่ว่าดอยนี้ ดอย30ลูกนะดอย30ก็คือดอย30ลูกนะครับเป็นภูเขายักษ์ใหญ่นะ30ลูกนะครับ เป็นลูกๆอย่างนี้ เดินขึ้นมานี่โอ้โห เป็นชั่วโมงกว่านะครับ ถ้าอย่างกับสภาพอย่างพวกเรานี่คงสงสัยเกือบ2 ชั่วโมงนะมั้ง ไม่ค่อยได้เดินแบบขึ้นดอยอย่างนี้นะมาเดินขึ้นนะมันจะเหนื่อยมาก ฉะนั้นค่อยๆขึ้นมา ใช้รถกระเช้าขึ้นมาเมื่อกี้นะครับใช้เวลาอยู่20 นาทีนะครับถ้าเดินขึ้นมาก็ชั่วโมงกว่านะครับ เกือบ2 ชั่วโมงแล้วมั้ง เพราะว่าเราไม่ได้ขึ้นมาตัวเปล่าเนาะ ถ้าขึ้นมาก็มีทั้งอุปกรณ์มีทั้งน้ำยุงน้ำหยาดมีอะไรอีกนะของจะถวายนี่อีกเห็นไหมถวายเนี่ย มัน
ถวาย
มีของอะไรเนี่ย ทั้งย่ามทั้งอะไรของถวายของที่จะเอามาแจกของวัตถุมงคลที่เอามาแจกอะไรอีกเนี่ย ฉะนั้นเนี่ยสภาพของเราก็มาลงจมต่ำนะครับคิดว่า
วันตา
คงจะใช้เวลานานนะครับเป็น2 ชั่วโมงแล้วนะครับ
ขึ้นกายก็ไล่ขึ้นกับตั้งเหนือขึ้นสอง
แดดมันแสงมันจ้าเนื่องจากหินอ่อนนะครับ เนี่ยเรามาถวาย น้ำเป็นอะไร โอ้โห ดู ดอย 30 นะครับ เป็นแบบนี้ครับ เป็นลูกๆแบบนี้เลยครับ เป็นลูกๆแบบนี้นะ เป็นลูกๆแบบนี้ อันนี้เป็นอะไรเนาะ อันนี้น่าจะเป็นที่ ท่านมายืนตรงนี้เป็น อยู่ตรงนี้เป็นที่ให้ผู้คนหรือเปล่า ไม่เข้าใจนะ เป็นไรเนาะก็อยู่ตรงนี้แล้วกัน เจดีย์เป็นธงอยู่ตรงนี้ โอ้โห นี่เจดีย์ก็ เรามาอยู่ โซนของไต นะครับ ที่ ก็หมู่เจนำคำ ปางทราย แล้วก็แสนหวีลาเชียว ก็ หมดแล้วครับ ก็หมดแล้วครับ ก็ไปมาหมด แต่ก็ยังมีตารางนะครับ ไปอีกหลายที่นะครับมี ศรัทธาญาติโยมเนาะเป็น ลูกศิษย์ลูกหานะครับ ก็นิมนต์ไปที่บ้านด้วยอะไรด้วยนะ ไปทำบุญทำอะไรกัน แล้วก็มาไม่ได้มา ก็มาถือว่ามาปฏิบัติศาสนกิจเนาะก็มีโยมนิมนต์นะครับ นิมนต์มาพามาเที่ยวด้วย มาทำบุญด้วย มาโปรดเมตตาด้วยนะครับ ก็เมตตาก็ทุกวันนะครับ ก็ไป บ้านญาติโยมด้วยทุกวันนะครับ ภัตตาหารเช้าภัตตาหารเพลอะไรก็ไปนะครับ ก็มีโยมจัดการถวายทุกมื้อนะครับ ก็ ที่พักของเราก็มีโยมจัดการให้นะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่ดอย 30 เนาะ นี่ก็โยมจัดการให้นะครับ จัดการให้เรา มาถวายนะครับ ถวายของถวายอะไรไปเรียบร้อย เป็นที่เรียบร้อยดีงามนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วก็ถ่ายรูปอะไรเก็บบรรยากาศเอาไว้ให้แก่ท่านที่รับชมรับฟังเนาะเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ ตรงนี้เป็นพระครูบาบุญชุ่มญาณสังวโรนะครับ ท่านได้มาก่อสร้างเป็นสถานที่ เป็นที่ท่องเที่ยวก็ว่าได้นะ เป็นที่ทำบุญก็ว่าได้ เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ก็ว่าได้เนาะ อีกหน่อยคงจะมีบันไดเป็นสถานที่สำคัญ อาจจะเป็นมรดกโลกอะไรอย่างนี้นะครับ เพราะเนื่องจากดอยมันสูงมากเนาะ มันก็สูงสูงมากๆเลยนะครับ สูงมากๆเลย มันจะมีบ้าน มีหมู่บ้านมีอะไรอยู่ตรงนั้น ครับ มีหมู่บ้านมีอะไรอยู่ ไปตรงโน้นนะครับ เป็นหมู่บ้านเป็นอะไรอยู่นะครับ จริงๆ อีกฝั่งตรงเนี้ย ฝั่งตรงนี้นะครับ ตรงนี้ไปฝั่งทางหลังนี่จะมีเมืองนะครับ เป็นเมืองนะ อันนี้เป็นบ้านนอกนะครับ เป็นบ้านนอก ไม่มีบ้านอะไรมากมาย ในเมืองนี่ก็จะมีบ้านช่องหอเรือน เป็นตึกเป็นอะไรก็มีเยอะอยู่นะครับ อันนี้เป็นบ้านนอกนะครับ มันก็ไม่มีอะไร เป็นไร่เป็นนา แต่อีกหน่อยก็คงจะเป็นเมืองแล้วครับ คิดว่านะ เพราะว่ามีจุดตรงนี้ ยุทธศาสตร์ตรงนี้เป็นหลักนะครับ อีกหน่อยหนึ่งก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยว ตอนนี้เรากำลังลงไปข้างล่าง ลงไปข้างล่างนะ มาถวายมานมัสการองค์เจดีย์ ตอนนี้เรากำลังลงนะครับ นะครับ ลงไปข้างล่างเนาะ
มาจอมหาก็
ก็ตอนขึ้นมาใช้เวลา 20 นาทีนะครับ ตอนลงไปนี่ แล้วก็จริงๆ ตรงนี้นะครับ คือคนที่ดูในคลิปแล้วก็อย่ามาเลียนแบบเนาะ เนื่องจากตรงนี้เนี่ยเขาเอาไว้ให้แก่พระที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาของพระครูบาบุญชุ่ม หรือว่าเป็นที่เขารู้จักอะไรที่มัน จะบอกไงเดีย ถ้าอวยมันก็ไม่โอเคอะ ก็ได้ขอเมตตาของเมตตาเจ้าหน้าที่ที่ดูแลเกี่ยวกับการก่อสร้างนะครับ ขึ้นมาตรงนี้ได้นะครับ แต่ว่าตรงนี้ไม่ได้อนุญาตให้แก่นักท่องเที่ยวหรือว่าคนที่จะมาทำบุญแบบปกติขึ้นมาได้นะ เนื่องจากมันมีค่าใช้จ่าย มีรถ มันต้องใช้รถใช้อะไรน้ำมันเยอะนะครับ แล้วก็ตรงนี้เอาเหมาะ คือปกติต้องเอาไว้เป็นขนส่งปูนทราย คืออุปกรณ์การก่อสร้างทั้งหลายนะครับ เนี่ยครับ ท่านจิกงของเรานะครับ อยู่ข้างหลังนะครับ ก็
ขอให้มีความสุขเยอะ
นะครับ ก็มากับโยมนี้ ส่วนคนนี้นะครับ กลัวความสูงนะครับ นี่นะครับ หันหน้าขึ้นข้างบนนะครับ กลัวความสูง
สบายครับ
อันนี้สบาย <laughs> ตอนขึ้นนี่ไม่ไหว ตอนลงนี่คือสบายๆ นะครับ นี่ครับ ก็
สบายอยู่ เยี่ยวจะแตกแล้วอะ
ก็โอเคนะครับ ก็ดูตรงนี้เนาะ นะครับ ก็หนาวนะ อากาศหนาวมากนะครับ ตอนนี้ตอนเย็นนะครับ ขนาดตอนกลางวันอะไรพวกนี้เราต้องคลุมผ้าคลุมอะไร มันเป็นอากาศหนาวนะ ที่เมืองตรงนี้มันติดกับใกล้ๆ กับประเทศจีนนะครับ เดี๋ยวให้ดูข้างหลังเนาะ นะครับ ไปไม่นานครับ ฝั่งตรงโน้นนะครับ ก็เป็นประเทศจีนนะครับ ก็ไปฝั่งตรงโน้นก็จะเป็นหมู่เจน้ำคำนะครับ เป็นหมู่เจน้ำคำติดกับประเทศจีนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงเนี้ยก็ไม่ได้ไกลจากประเทศจีนนะครับ ใกล้ๆ กันนะครับ ตรงเมืองแต่แล้วนี่อยู่ที่อะไรครับ
กวดขาย
อ๋อ ใช่ เป็นเมืองกวดขายนะครับ เมืองกวดขายตรงนี้เป็นส่วนใหญ่เป็น
ดอย 30
เมืองกวดขาย ดอย 30 นะครับ ก็เป็นสถานที่ขุดทองคำนะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นดอยตรงไหนไม่บ้างไม่รู้ แต่ว่าแถวเนี้ยมันจะเป็นสถานที่ขุดทองคำครับ ดอย 30 ตอนนี้เราก็เป็นลงแล้วนะครับ นี่อุปกรณ์ของเรานะครับ แบบนี้เลย แบบนี้เลยนะครับ ลงมานี้ เราก็จะลงไปข้างล่างแล้วนะครับ นี่ จะถึงข้างล่างแล้วนะครับ ดอยสูงมากนะครับ ดอย 30 นะครับ ดอย 30 ดอย 30 นะครับ อยู่ที่เมืองกดขายนะครับ เมืองกดขาย นี่เป็น Double A นะครับ เป็นต้น Double A ใกล้ถึงข้างล่างแล้วนะครับ อีกไม่นานก็ถึงข้างล่างแล้วนะครับ นี่อุปกรณ์ที่เรานั่งมานะครับ แบบนี้นะครับ เป็นอุปกรณ์ขนอุปกรณ์การก่อสร้างนะปูนทรายทั้งหลายนะครับ แล้วก็ได้อนุเคราะห์นะครับจากเจ้าหน้าที่นะครับ เขา ให้เราขึ้นมาข้างบนนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณอนุโมทนาเป็นอย่างยิ่งนะครับ
ตัดกุศล108มงคลอ่านอ่องแป้จยะป่าหุงอ่องแปดเปิงตั้งสิ่งตั้งหมด บวยกุศลปัน กูเจ้ากูป้าเจ้ายักษ์เขาก็ดี แม่ต่อยักษ์คันนี้เขาก็ดีเลยล้มตั้งพยาคุดกาหลุนเขาก็ดี เจ้านักกาเขาก็ดีผีผมมาโซผียกขโซผีไปห้วยไปลอย ตั้งสิ่งตั้งหมดอ่อนกันมาเอากุศลคืออะไรกุศลไปถึงเป็นกันได้ผีอันเจ้าใบป้นเตือนนั่นนี่ก็คือสู่เจ้าเขาเลยป้นจากทุกข์สุขกันสีกรรมตาเนาะมาไปกุศลมาอยากนั่นเป็นกันเขา มาเนี่ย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 ก็อันนั้นปันเขา ปันเขา อยากเนี่ยตั้งเลย อยากตั้งใจ กู้สู่ตั้งดีตีในมีใหญ่มีน้ำเฮาคาสาตากาไล่สั่งปรมีมาหลายแสนกำพาตั้งสิ่งตั้งลงในเจมผีเจมสังเจมสัตว์เจมคนเวนยาสตวาในสัจจวลาอนันตาสัจจวลาตั้งสิ่งแทนต่อผมจมจมสาธุอนุโมทนาไล่หับกุศลความดีถึงเป็นกันสิ่งสิ่งสีกำโดยตาโนสาธุสาธุสาธุตาหน้าแม่ศีลาแม่ภาวนาแม่เท้าเจ้าค่ะตั้งสิ่งตั้งลงอย่าตกหงตกหายผีหินอำไลคนหินอำไลสัตวาหินอำไลย้อนฝากฝังไว้ในหมักหัวใจเอาค่ะต่อเต้าหอดตีหอดเสือสาอามาตานิพพานาติกาเพียงเสกำโดยตาโนสาธุสาธุสาธุผู้สู่ตั้งดีกินในให้ได้กิ่งปิ้งกันตั้งสิ่งสักกำโดยตาโนสาธุสาธุสาธุผู้สู่ตั้งดีกินในให้ได้กิ่งปิ้งกันตั้งสิ่งสักกำโดยตาโนสาธุสาธุสาธุผู้สู่ตั้งดีกินในให้ได้กิ่งปิ้งกันตั้งสิ่งสักกำโดยตาโนสาธุสาธุสาธุ โอมอาโอม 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 อามิทอพอ อามิทอพอ อามิทอพอสั่นใจสั่นใจสั่นใจ สาธุ